อ๋ออันนี้มันเป็นลิงก์ที่แบบว่า ใช้สำหรับสร้างกลุ่มมาอยู่แล้วใช่ไหมพอเราเข้ามามันก็
ใช่ ปอยังไม่เล่นก่อนใช่ไหมงั้นเราลอง test 4 คนก่อนนะ
อืม
เรียนแบบน่าจะง่าย
ไปเยี่ยดูปั่นนะ
กู กดเริ่มก่อนนะ
ได้ครับ
จุดประสงค์ของเกมคืออะไรเพื่อน
มันคือวาดรูปอะไรเนี่ยอ่ะตอนนี้มึงเห็นหน้ากระดาษใช่ไหม
อ่ะ เห็นครับ
อ่าฮะใช่
มึงจะวาดอะไรก็ได้แล้วมึงวาดเสร็จอะพอเวลามันหมดปั๊บอะมึงจะเห็นเวลาตรงฝั่งขวามือไหมจะเป็นนาฬิกา
อ๋อ
พอเวลาหมดเสร็จปั๊บภาพที่มึงวาดเสร็จอะ มันจะให้คนถัดไปดูเป็น reference แล้วให้คนถัดไปพยายามวาดให้เหมือน
อ๋อ
มันจะส่งเป็นลายคนไปใช่ไหม
แล้วเรายิ่งคนสุดท้ายเวลามันจะน้อยลงเรื่อยๆเวลามันจะเร็ว
ขับ
มันเติมสีเติมที่อะไรก็ได้นะ
โอเค
วาดอะไรดินนะ <laughs>
<laughs> นี่ อืม โห
อะไรว่าโคตรยากเลยเหี้ยพอใช้
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไม่มีปากกา
อะไรของกู
คีย์บอร์ดวาดว่าโคตรยากเลยสัส
นี่
อ่ะผมวาดเสร็จละผมกดเสร็จสิ้นละ
ผมว่าจะผมว่ารูปนี้คุณเจมส์น่าจะชอบ
กูติ๊กถูกเลยปะ กูติ๊กถูกเลยปะ
คุณเข็มน่าจะชอบ
ว่าจะแล้วติ๊กถูกเสร็จสิ้นเลย แล้วรอเวลา
ติ๊กถูกเลยใช่
แต่เวลามันจะลดเร็ว
กูรู้เลยเฮียกูรับมาของใครกูรู้เลย กูรู้เลย
แล้วต้องทำไงต่อ
ต้นฉบับอ่ะมันไม่มีคะแนนไม่มีอะไรมันเอาไว้เล่นแบบนันทนาการอย่างที่มึงพูด
อ๋อ
เอามา กูมาเลย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงใกล้จบตาแล้ว
มันพิมพ์ได้ปะ
โอเค
โอเค เดี๋ยวกูว่าเล่นภาพเคลื่อนไหวก็ได้ภาพเคลื่อนไหวมันกว่า
เดี๋ยวใกล้ใกล้ละใกล้ละ
เจม
ครับ
เดี๋ยวกูแชร์หน้าจอให้ปองมาดูด้วย
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ เฮ้ย
อืม
มันแชร์ไงวะ
ผมยังวาดไม่เสร็จเลย มันดีไปเองเหรอ
เอ็มตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่ะกูเสร็จละ
อ่ะกูเสร็จแล้วไอ้เหี้ยเวลาลดเร็วชิบหาย
มึงอย่าระบายสีด้วยไอ้สัตว์กูไม่รู้กดตรงไหนไอ้เหี้ย อ๋อกูรู้แล้ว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 
ไอ้ถังสี
เหี้ยเอ้ย
เสียงเสียงมือถือใครวะไอ้สัส โอ้ยกูวาดไม่เสร็จทีไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
กู กูเห็นปืนใหญ่จะอามตองไอ้สัส
เฮ้ยกูว่าเกมนี้ถ้าเล่นในห้องเรียนนี่มันเลยเหี้ยแบบบอกคนแอบชอบเลยเหี้ย
โอ้ย โอ้ยกูวาดไม่ทัน
ปอกดลิงก์เมื่อตะกี้เผื่อไว้นะ
กดเข้ามาแล้ว
อันนี้คือ
แล้วกด ใส่ชื่อแล้วเข้าร่วมใช่ไหม
ใช่ ใช่
เข้าร่วม
เนี่ยมึงเห็นใช่ไหมมันจะ replay กลับมาเดี๋ยวปอรอแป๊บนึงเดี๋ยวใกล้จะออกจากห้อง
โอ้ย
โอเค
มึงเห็นรูปใช่ไหม
กูวาดไม่ทันเลยสัตว์เลย
ตัวเหี้ยอะไร
อ๋อ
ต่อไปของใครหอย อ๋อนี่ขอไอ้ปังเหรอ
ของนี้ขอให้ฟังเหรอ
เออไม่รู้จะว่าที่อะไร
คุณนึกว่าหมีภูไอ้สัตว์
เออกูก็นึกว่าหมีภูไอ้เหี้ย
ใช่กูจะทำให้เป็นหมีเว้ย
เหี้ย
อ๋อโอเคกูเข้าใจละกูเข้าใจละ กูเข้าใจละ
โคตรปั่นเลยเหี้ย
เข้าใจละ
ไอ้ภาพล่างไม่เหมือนสุดไอ้สัตว์
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนี่กูออกก่อนได้ปะแล้วเข้ามาใหม่อ่ะ
เออได้ นี่คนหล่อเท่นี่อ๋อลูกไก่เหรอ
ใช่ลืมไก่เอ้ยดูออกเลย
โอ้ยเหี้ยก็สวยอ่ะ
แต่เหี้ยตรงเนี้ยแต่เหี้ยตรงเนี้ยหลังจากนี้คือเหี้ยเลย
คุณระบายสีอ๋อกูยังไม่รู้ว่าระบายสีไงไอ้สัตว์อ๋อมันกดตรงนั้น
แต่ไก่เป็นนกพิราบเฉย เฮ้ยกูขำไม่สัส
อ่ะ รูปถัดไป นี่ตัวอะไรวะอ๋อ
อ๋อ
ไอ้บุ๊กกูขอโทษไอ้บุ๊ก
ไอ้นี่ไม่ได้แต่ว่าตามไม่ได้แต่ว่าตามไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้
กูวาดไม่ทันไอ้เหี้ย มันต้องรีบวาดเหรอ
เอามา
ไอ้เหี้ย
แล้วเดี๋ยวคนต่อไปจะวาดตามปอแบบเนี้ย
ปอนายวาดรูปอะไรก็ได้เลยนะนาย
โอเคได้
นะว่า
วาดรูปอะไรก็ได้นะวาดรูปไอ้อ่ะ
เดี๋ยวพวกมึงจะอึ้งในศิลปะของพวกกู เอ้ยของกูสิ
เอ้ยมาสิก็มาสิ มาเลย มาเกมนี้กูแชทบอกแค่นี้แหละ แบบ นี่ วัดอะไรกันอยู่อ่ะ
มึงนึกสภาพที่แบบว่าทั้งห้องแม่งเงียบอะแล้วมีไอ้เด็กเปรตคนนึงพูดขึ้นมา
ตั้งใจวาดกันจังนะ
อ่า
โอเคไป เริ่ม ยังไงต่อ
เดี๋ยว ก็คือรอให้ทุกคนให้เสร็จก่อน
กดเสร็จ
ถ้าสมมติเวลายังไม่ครบแต่ทุกคนส่งมาครบแล้วนี่มันก็รันให้เลยใช่ปะ
อ๋ออ๋อทุกคนวาดกันอันนี้หมดนะอ๋อโอเค
เออธรรมดากูแชมป์อยู่ละเออ
แน่นอนแน่นอน
ธรรมดา
แต่มันก็ดีนะให้เวลาวาด
เพราะว่าถ้าเรากดไปแล้วไอ้ภาพที่เราดูมันจะหายไป
หุ้ย
เฮีย
โอ้โห
วาดสวยว่ะใครวะ
เอาสวยนะ
เชี่ยวาดสวยว่ะใครวะ
เออธรรมดา
ไอสัตว์เด้ย
เออ
<laughs> กูรู้แล้ว
เอาอีเหี้ยเดี๋ยวกู
ยังไง
เลื่อนดูทีหลังไม่ได้นะเฮียชิบหายกู ข้ามมาแล้ว
ใช่ใช่มันดูทีหลังมาได้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูจำรูปไม่ได้ไอ้สัตว์
กูจะวาดยังไงเนี่ย
กูจำรูปไม่ได้สัตว์ เฮียแล้ว เฮียนี่ของมึงแน่เลยกูดูแล้ว เฮีย
เวลาครึ่งหนึ่งแล้วนะเพื่อน
โอ้ยเหี้ยทำไมเร็วอ่ะกูยังวาดไม่ได้เลย
จำรูปไม่ได้สัตว์
ชิบหายละ <coughs> โซโซ่ครับนะครับ
เหี้ย
เออมาแข่งกับแชมป์วาดรูปเก่าไอ้เหี้ยเออ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยพวกมึงนี่แม่ง
ธรรมดา
เวลาเหลือ 1/4แล้วนะครับ
เดี๋ยวแล้วลงสีไงอ่ะเหี้ยลงสีไง
มึงเห็นด้านล่างไหม
ประเด็นคือไอ้รูปเมื่อกี้แม่งมีเหี้ยอะไรบ้างวะไอ้สัตว์
สีขวา สีขาวอะสีขาว
เออ
สีขาว อันเนี้ยไอ้รูปที่เป็นถังอะ
อ๋อรูปไอ้ปังรูปไอ้ปังแน่เลย
อ๋อ
เอาเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยว
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
กูวาดปลาร้าเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวไอ้สัตว์ได้เว้ย เหี้ย
โหนี่อะไรเนี่ย
อุ้ยเหี้ยสวยจัด
เหี้ยอะไรเดีย
ชื่อสวยจัด
อ๋อไม่รู้ว่าไอตอนช่วงระหว่างดูอะเวลามันก็เดินปกตินะ
เอ้ย ไอ้เหี้ยเวลาแม่งไปไวมาก
บอกเลยคุณแชมป์ เอาไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยเวลา
เฮียเวลาเฮีย
เดี๋ยว
หน้าหี เฮ้ยเดินไปไหนเนี่ยเร็ว เออเรียบร้อย
อันนี้อะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยเหนื่อยอ่ะ เดี๋ยวก็เก็บไว้เฮีย Modern Warfare อีกไอ้สัส โอ้ยกูจะว่าที่อะไรต่อดี เออ
เวลาน้อย
คืออะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ยเหี้ยเวลาหมดละไอ้สัตว์
เอ้ย
สัตว์ยังวาดไม่เสร็จเลย
โอ้โหวาดไม่เสร็จ
เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยต้องรีบวาดแล้วต้องรีบวาดแล้วไอ้เหี้ย
กูว่าช่วยๆละ อย่างนี้เหรอแล้วก็ โอ้ยเย็ดแม่
นี่มึงแล้วมันมีคะแนนปะ
เฮีย
มันไม่มีมันเล่นแบบเอาไว้ปั่นๆกับเพื่อนอะ
อ๋อไอ้สัตว์
หมดเวลา
หมดเวลาเฮีย
โอเคครับเราเตรียมมาดูผลงานกันนะครับ
พร้อมแล้วแหละ
เฮียถ้าเป็นในห้องเรียนเลยเอ้ยเฮียแม่งแซวยับไอ้สัส
โคตรเหี้ย
กูว่าแล้ว
โคตรเหี้ย โคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ยปัง
เดี๋ยวไอ้สัส แม่งไม่เหมือนเฮียอะไรเลย
อ๋อ
โอ้
โอ้
Angry Bird
ยเหี้ย
โหเย็ดแม่เล่นนี้เลยเหรอ
ว่าสวยว่าสวยไอ้เหี้ยว่าสวยเลย
มึงมาตายจริง
ธรรมดา เฮียแม่งไม่ตรงเพื่อน โอ้โห
เฮ้ย
แย่งที่เบิร์ดสุดล้อเขาเรียกเป็นเหลือแค่โฮโลกราฟไป
เฮ้ยเอานี่ไหมเดี๋ยวเกมหน้าก็คือเราวาดเป็นเนื้อเรื่องเลย
โอ้ย
มาเป็นเนื้อเรื่อง
เราเรื่อง
ก็คือต่อจากฉากเดิมเลยไหม
ได้ได้ได้
โอ้ย
ไอ้ที่เอา
อะไรวะนี่ตัวอะไรวะ น่ารักเลยไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
นี่ไอ้
โคตร
หัว
จีมันรู้ว่ากูวาดกระต่าย
น่ารักเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเติม
ไอ้จีมันรู้ว่ากูวาดกระต่าย
กูรู้
นี่
เหี้ยช่วยตรงเนี้ยช่วยตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยกระต่ายมึงเหลือแค่นี้ไอ้เหี้ยดู
กระต่ายเหลือแค่
โอ้ยโอ้ยเหนื่อย เหนื่อย
นี่คืออ๋อ
มึงดูกูวาดมึงดูกูวาด
ฟัง
ดู
เดี๋ยว
โอ้
เนี่ยไอ้บุ๊กเนี่ยไอ้เหี้ยกูมันทำให้
ไอ้คน
กูว่าแล้วตายที่ใครไอ้เหี้ย
ความหมาย เปลี่ยน
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
กูจำรูปไม่ได้ไอ้เหี้ยกูดูแป๊บเดียวไง
กูก็แน่นึกว่าแบบคนถือไม้
ไอ้ ไอ้
น้ำความไม่มา ตัดเลย
อ๋อ กูพูดเลยรูปหลังๆเหี้ยจัด
ใช่เหรอ ชิบหาย
แล้วรูปหลังๆคือเป็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้อะ
โอ้ย
กูอยากรู้ว่าตายที่ใครไอ้สัส
ตายที่กูเนี่ย ดู
ไม่มีเขาโครง
โอ้ตัวอะไรวะไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะเฮีย โอ้ย
กูระบายสีทันก็บุญเลยไอ้เหี้ย
ไม่เหลือเหี้ยเลยนะ หนึ่งปังหนึ่งปังปังปังพูดใหม่ดิอะไรนะชวนขอเริ่มต้นใหม่เลยตั้ง
ว่า กูยังไม่ได้ขับเรือเลยเพื่อน
เอาใหม่เอาใหม่ขอเริ่มตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ตอนต้นเลยที่เอาใหม่3
กูบอกกู ไปดิ
2 1
ไปขับเรือกันไหมครับ
At break of day, in hope we rise, we speak your name, we lift our eyes, tune our hearts into your beat. Where we walk, there you'll be with fire.